ที่ผมเลือกมาทำฟันที่นี่ก็เพราะว่ามีเพื่อนนักแสดงหลายๆคนเขาแนะนำมาครับบอกว่าหมอหมอใจดี หมอน่ารักครับ แล้วก็หมอเป็นกันเอง สวัสดีครับ ผมพลอยชลวิทย์ครับ นักแสดงช่องวันครับ วันนี้ผมมาฝังรากเทียมแล้วก็มาอุดฟันครับ เดี๋ยวเราเข้าไปหาคุณหมอกันเลยครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับคุณหมอแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมาฝังรากเทียม
ครับ
ครับ
อ่ะหลังจากที่เราปรับแต่งรูปร่างกันเรียบร้อยแล้วก็คือก่อนหน้านี้น้องพอยท์จัดฟันมานะครับ แล้วก็ยังเหลือช่องว่าง ซึ่งไอช่องว่างตรงเนี้ยเราก็จะมาฝังรากเทียมเพิ่มนะครับ
อืมครับ
เพื่อให้ระบบบดเคี้ยวโดยรวมเนี่ยมันดีขึ้น
ตั้งแต่แรกนี่คือฟันพลอยเป็นยังไงครับ
ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยฟันของพอยท์เนี่ยจะมีการล้ม มีการล้มบ้างจากจากช่องว่างที่มันมีอยู่นะครับ
ครับ
เราก็ทำการปรับแต่งก่อนเพื่อจุดประสงค์ว่าเราจะใส่ฟันนะ
อืม
คือสร้างระบบบดเคี้ยวให้มันมีลักษณะที่ราบเรียบกลมกลืนดี ไม่ให้มีการสะดุดนะครับ
ครับ
แล้วก็ป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ก็คือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอะฟันของพลอยคือหายไปทั้งหมดสามซี่
นะครับ
แล้วก็พอมาจัดกับคุณหมอ คุณหมอก็ดึงฟันเพื่อให้ช่องว่างมันเล็กลง
ใช่ครับ
แล้วก็เติมฟันลงไปแค่สองซี่ครับ แต่ตอนนี้คือปัญหาของของพลอยจริงๆ
ใช่ครับ
คือการเคี้ยวหรือการแบบกัดฟันมันมันทำให้หน้าไม่ตรงกันถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้หมอกำลังจะปรับสรีระการแบบการเคี้ยวองศาการเคี้ยวให้พลอยให้มันตรงปกติถูกไหมครับ
ใช่ครับซึ่งการปรับเนี่ยก็มาได้จากการจัดฟันแล้วก็การใส่ฟันเพิ่ม
อืม ครับ
วันนี้เราจะมาถึงขั้นตอนที่จัดฟันผ่านไปละจะถึงขั้นตอนฝังรากเทียม
ครับผม เดี๋ยวตามผมไปทำฟันใช่ไหมครับ ครับผม
<laughs> โอเคครับ
ครับผมตอนนี้พอยก็ฝังรากเทียมที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอยบอกเลยว่าไม่เจ็บเลยคือตอนแรกอะพอยกลัวมากว่ามันจะเจ็บพอทำเสร็จแล้วมันจะแบบพูดไม่ได้หรืออะไรแต่ตอนนี้พอยพูดได้สบายมากครับถ้าใครสนใจมาได้นะครับที่ เอ็ม อาร์ ที รัชดาประตูที่หนึ่งนะครับหรือปากซอยรัชดาซอยสิบเก้าครับ พอได้มาทำฝังรากเทียมกับหมอเมื่อสี่เดือนที่แล้ว คือตอนแรกอะก่อนที่พลอยจะมาใส่พลอยรู้สึกกังวล ว่าเฮ้ยมันจะเจ็บหรือเปล่า เพราะว่าถามหมอหมอบอกต้องทายาชาหรือต้องอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆพอใส่มาปุ๊บอะมันไม่รู้สึกเจ็บเลย ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเอ่อรู้สึกว่าดีใจที่มันกลับมาครับ เพราะว่าเพราะว่าฟันมันถอนไปแล้วแล้วมันเอากลับมาไม่ได้ ตอนนี้ฟันเต็มแล้ว รู้สึกแบบ happy มากแล้วก็มั่นใจขึ้นเยอะมากครับ